เราต้องชนะ
ถ้าเกิดว่าเขากลับบ้านเราก็ชนะเอาป่ะ ดีไหมให้เขากลับบ้านไปเลยเอาป่ะ เหลือพิมพ์คนเดียวชนะ
ทำไมถึงแพ้ไม่ได้ลูก
หนูไม่ชอบแพ้
แล้วแพ้แล้วมันเป็นยังไง
แพ้มันต้องเสียใจ
ก็ไม่ต้องเสียใจสิลูก ไม่เป็นไร
ต้อง
วันนี้แพ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ชนะได้
ไม่หนูไม่ชอบแพ้เลย
หนูอยากให้ผมแพ้คนเดียวเหรอ
ตอนนี้มันใส่ก่อนยา
พิมพ์เสียใจแล้วตรงไหนเจ็บลูก เจ็บตรงไหนเวลาเสียใจเจ็บตรงไหน เจ็บตรงนี้ใช่ไหมเจ็บตรงนี้ป่ะเวลาเสียใจอ่ะ หรือเจ็บที่จมูก
สวยนะ